สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเยอรมนี กรุงเทพคือมหานครแห่งอาหารเป็นสวรรค์ของนักชิม ยูทูบเบอร์นักชิมชื่อดังชาวเยอรมนีตระเวนชิมรีวิวอาหารไทยในกรุงเทพ โดยเขากล่าวว่าอาหารไทยมีความหลากหลายทั้งคาวและหวาน อีกทั้งรสชาติราคาและวัตถุดิบก็มีให้เลือกมากมาย ไม่แปลกใจเลยทำไมอาหารไทยถึงมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก กรุงเทพคือมหานครแห่งอาหารเป็นสวรรค์ของนักชิม ในช่อง YouTube นักชิมชาวเยอรมนีก็มีชาวเยอรมนีได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นจากที่เคยไปเที่ยวกรุงเทพมันเป็นเรื่องจริงที่กรุงเทพคือมหานครแห่งอาหารเป็นสวรรค์ของนักชิม ผัดไทยแกงเขียวหวานข้าวเหนียวมะม่วงคือเมนูโปรดของฉัน ในช่อง YouTube นักชิมชาวเยอรมนีก็มีชาวเยอรมนีได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเยอรมนีท่านแรกครับ นอกจากธรรมชาติและวัฒนธรรมที่หลากหลายแล้ว อาหารไทยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดฉันและครอบครัวให้อยากกลับไปเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง แล้วเจอกันนะกรุงเทพเชียงใหม่และภูเก็ต ท่านต่อไปครับ ในกรุงเทพมีแหล่งขายอาหารมากมายไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดตลาดนัดทั้งกลางวันและกลางคืน คุณจะเพลิดเพลินไปกับรสชาติอาหารนานาชนิดราคาไม่แพง ถ้าคุณเป็นนักชิมตัวยงคุณจะต้องชอบกรุงเทพแน่นอน ท่านต่อไปครับ แน่นอนความพิเศษของอาหารไทยอีกอย่างหนึ่งคือการปรุงสดใหม่ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นผัดต้มแกงทอดคุณจะได้กินอาหารที่เพิ่งออกจากเตาสดๆร้อนๆ ต่างจากที่เยอรมนีอาหารส่วนใหญ่จะออกจากไมโครเวฟ ท่านต่อไปครับสำหรับฉันจากที่เคยไปเที่ยวกรุงเทพมันคือเรื่องจริงที่กรุงเทพคือมหานครแห่งอาหารเป็นสวรรค์ของนักชิม ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของกรุงเทพและช่วงเวลาไหน คุณจะสามารถหาอาหารกินได้ทุกที่ทุกเวลา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เอาแค่มินิมาร์ทก็แทบจะมีทุกๆหนึ่งร้อยเมตรแล้ว ยังไม่รวมสตรีทฟู้ดและตลาดนัดที่มีอยู่เกือบทุกเขตของกรุงเทพ ในกรุงเทพคุณจะไม่มีโอกาสได้กินอาหารแช่แข็งเหมือนที่เยอรมนีแน่นอน ท่านต่อไปครับ สตรีทฟู้ดเยาวราชตลาดนัดกลางคืนรถไฟจ๊อดแฟร์และตลาดนัดกลางวันจตุจักรล้วนเป็นแหล่งอาหารที่มีชื่อเสียงของกรุงเทพ ถ้าคุณเป็นสายบริโภคได้ไปเที่ยวกรุงเทพต้องไม่ควรพลาดทุกสถานที่ ท่านต่อไปครับ นอกจากห้างสรรพสินค้าที่มีมากมายทั่วกรุงเทพแล้ว ยังมีแหล่งขายอาหารสตรีทฟู้ดและตลาดนัดเกือบทุกเขตของกรุงเทพอีกด้วย เอาเป็นว่าถ้าไปกรุงเทพคุณไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินเพราะมีเสิร์ฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านต่อไปครับ หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ผลักดันให้การท่องเที่ยวไทยได้รับความนิยมไปทั่วโลก ก็คืออาหารไทยนี่แหละ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าอาหารไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นใกล้เคียงกับอาหารญี่ปุ่นและอาหารเกาหลีใต้ ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันผัดไทยแกงเขียวหวานข้าวเหนียวมะม่วงคือเมนูโปรด ทุกครั้งที่เข้าร้านอาหารไทยในเยอรมนีสามเมนูนี้ฉันไม่เคยพลาด ไฮซีซั่นนี้จะกลับไปเที่ยวประเทศไทยอีกครั้งขอบคุณที่แนะนำร้านอาหารไทยในกรุงเทพ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แต่สำหรับฉันคือต้มยำกุ้งมันเข้ากันได้ดีในวันที่อากาศหนาวเย็น รสชาติเผ็ดร้อนมันทำให้เหงื่อไหลร่างกายอบอุ่นดีกว่าดื่มแอลกอฮอล์อีกนะ แนะนำให้ลองกินแล้วคุณจะหลงรักต้มยำกุ้งอีกเมนูหนึ่ง ท่านต่อไปครับ ฉันชอบตอนที่คุณรีวิวมินิมาร์ทเซเว่นอีเลฟเว่นนี่แหละ มันมีสินค้าเกือบจะครบทุกอย่างสำหรับการดำรงชีวิตประจำวันแถมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย มินิมาร์ทในเยอรมนีคงเปิดแบบนี้ไม่ได้เพราะติดเรื่องกฎหมายที่เข้มงวด ท่านต่อไปครับ ดูวิดีโอของคุณแล้วก็คิดถึงกรุงเทพที่เคยใช้ชีวิตอยู่เกือบปี สุดสัปดาห์ต้องตระเวนกินอาหารไทยตามสตรีทฟู้ดและตลาดนัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนเยาวราชตลาดนัดรถไฟจ๊อดแฟร์และจตุจักร ท่านต่อไปครับ กรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวสายบริโภคเป็นอย่างมาก ในแต่ละปีมียูทูบเบอร์นักชิมชื่อดังทั่วโลกเข้าไปรีวิวเป็นจำนวนมาก นี่คือเครื่องหมายการค้าที่นักท่องเที่ยวสายบริโภคจะไม่ผิดหวัง ท่านต่อไปครับ กรุงเทพไม่ใช่แค่เป็นแหล่งอาหารไทยอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันมีอาหารเกือบทุกชาติที่คุณสามารถหากินได้ไม่ยาก ฉันอยู่กรุงเทพหนึ่งเดือนได้กินอาหารเกือบทุกชาติทั้งอาหารไทยญี่ปุ่นอาหรับและยุโรป จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ขนาดร้านอาหารสไตล์เยอรมนีก็ยังมีเลยในกรุงเทพ แต่ฉันไม่ได้ลองกินนะเพราะมีเวลาอยู่กรุงเทพแค่อาทิตย์เดียวก็เลยกินแต่อาหารไทยทั้งอาทิตย์ สมแล้วที่ยกให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งอาหาร ท่านต่อไปครับ มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำถ้าใครจะไปเที่ยวกรุงเทพคือการล่องเรือดินเนอร์แม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศและภูมิทัศน์สองฝากฝั่งสวยงามมากในยามค่ำคืน กรุงเทพไม่ได้มีดีแค่อาหารอย่างเดียวนะ ผู้คนและวัฒนธรรมก็ดีด้วย ท่านต่อไปครับ เคยคิดว่าการไปเที่ยวประเทศไทยจะมีปัญหาเรื่องอาหารการกิน แต่พอไปถึงกรุงเทพความคิดนี้มันก็หายไป เพราะมีแหล่งขายอาหารมากมายทั้งอาหารไทยและนานาชาติแถมมินิมาร์ทก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ท่านต่อไปครับ ดีมากเลยสำหรับวิดีโอนี้เพราะ high season นี้จะไปพักผ่อนที่ประเทศไทยหนึ่งเดือน คิดว่าจะอยู่กรุงเทพสักหนึ่งอาทิตย์จากนั้นก็จะไปพัทยาและเชียงใหม่ ผู้คนวัฒนธรรมอาหารและธรรมชาติทำให้ฉันเลือกประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ด้วยวัตถุดิบในประเทศไทยมีมากมายหลากหลายและผลิตได้เองทั้งปี จึงทำให้อาหารไทยมีความหลากหลายตามไปด้วย ซึ่งแตกต่างกับที่เยอรมนีพอเข้าหน้าหนาวอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแช่แข็งและไม่มีความหลากหลาย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีภูมิประเทศและอากาศเหมาะสมกับการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะประเทศไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นครัวโลก ในแต่ละปีผลิตอาหารส่งออกปีละหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ท่านต่อไปครับ แปลกมากทั้งที่ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่คนไทยก็ใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เครียด ไม่เหมือนคนเยอรมนีและคนยุโรปหลายประเทศที่ต้องเครียดกับค่าครองชีพ ท่านต่อไปครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่คุณเข้าไปรีวิว ก็มีประเทศไทยนี่แหละที่คิดว่าน่าจะคุ้มค่ามากที่สุดถ้าจะไปเที่ยว ประเทศเวียดนามดูเหมือนวุ่นวายอาหารก็ไม่ค่อยหลากหลายแถมผู้คนก็ไม่ค่อยเป็นมิตรอีกด้วย ท่านต่อไปครับ นี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์ของกรุงเทพที่มีอาหารการกินมากมาย ถ้าใครเคยไปเที่ยวกรุงเทพก็จะรู้ว่ามันต่างกับที่เยอรมนีมาก โดยเฉพาะเรื่องอาหารที่หากินได้ง่ายแถมราคาก็ไม่แพงขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ท่านต่อไปครับ มินิมาร์ทบางแห่งในประเทศไทยขายแม้กระทั่งอาหารสดนะ จากที่เคยใช้ชีวิตในประเทศไทย สาม ปียอมรับเรื่องอาหารการกินเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมาก ไม่จำเป็นต้องซื้อมากักตุนไว้หมดเมื่อไหร่ก็เดินไปแค่ปากซอย ทัศนคติของชาวเยอรมนีท่านสุดท้ายครับ เพิ่งกลับจากประเทศไทยได้สองเดือนกว่าต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการลดน้ำหนัก เพราะอาหารไทยอร่อยเลยตามใจปากมากเกินไป แถมยังต้องปรับสภาพร่างกายให้กลับมาชินกับอาหารเยอรมนีอีกด้วย นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเยอรมนี ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ